โอเคครับก็สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับโอ้โห เมื่อกี้กดกดโซโล่มาโอ้โหเจอวอลขาด เม็ดม่วงนะครับระดับประเทศนะ เออแต่ผมไม่รู้นะเขาอันดับเท่าไหร่นะครับก็น่าจะโหดอยู่แหละถึงระดับประเทศเลยนะ ต้นเกมเราจะช่วยเขาฟาร์มก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ ไปจบบน จะได้มังกรพอดีนะ โอเคเราช่วยเขาฟาร์มก่อนเลย ถ้าเจอถึง late game เนี่ยผมว่าน่าจะเล่นยากอยู่นะทีมเรามีแค่เออ carry ครับอืมไฮยาเตะแค่ตัวเดียวนะตัว late game แล้วก็เรานะ เราก็ทำอะไรได้ไม่มากอยู่แล้วนะฮะ ทำได้แค่ช่วยเพื่อนนะต้นเกมเราต้องเล่นดีๆหน่อยแหละ <laughs> ต้องรีบจบนะครับเกมนี้ ตัว late game เรามีแค่ ตัวเดียว ไม่สองดิเราอีกตัวหนึ่ง แต่ไฮยาเตะจะเป็น key สำคัญมากครับเกมนี้ เอ้ยตายแล้ว โดนเพื่อนโอเค first blood ครับเรียบร้อย ก็จบพอดีเลยเห็นไหม เล่นโคตรง่ายเลยเกมนี้ timing พอดีเลยนะ โอเคเขาน่าจะอยู่แดงนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าแดงเขานะ เราจะไปดูก่อนว่าเขาอยู่หรือเปล่านะ สวัสดีจ้า โอเคครับเขากำลังฟาร์มแดงอยู่เลยนะ อืม ฟาร์มก่อนไง ทีมเขา roam เขาไม่ไม่มาช่วยฟาร์มนะครับ ตายนะเพื่อนสักตัวสักตัว ตัว ขอสักตัวนึง <laughs> โอเคครับป่าเขาตายนะ โอ้โหแรดมาว่ะ โอเคไม่รอด โอ้โห โอเคครับเสีย flicker ฟรีเลย ไม่รู้ทำไปทำไม โอ้เดี๋ยวโอ้โหเยอะ เยอะเลยเพื่อนถอยเถอะ ขัดนี่ก่อนนะ เมื่อกี้แบบ เขากำลังจะมาต่อยเลยเมื่อกี้กำลังจะทุบพื้นเนี่ย ขัดไปก่อนนะ โอ้โหใจเย็นเพื่อน ทีมเขาเยอะกว่านะทีมเขาอยู่สี่ครับทีมเรามีแค่สามเอง ใจเย็นเพื่อน สักตัวโอ้โหแรด <laughs> ขอโทษเพื่อนไม่ได้ตั้งใจตอนแรกผมนึกว่าจะได้โจ๊กเกอร์ไง ได้แรดเฉยเลย โจ๊กเกอร์แตก โอเค สวยว่ะ แจ่มไปเลย คีปไปโอเค carry เขาไม่สลับนะครับ carry เราสลับนะเอาโซนให้เพื่อนก่อนเลย เอามังกร โอเค บัตไต บัตไตเพื่อน โอเคเราได้มังกรนะ เราจะเดินโซนให้เพื่อนก่อนนะ เพื่อแบบมีตัวขึ้นมานะครับโอเคพอทอสโผล่กลางนะ โอ้โอเคโจ๊กเกอร์อยู่ล่างเหมือนเดิม ใจเย็นดิเพื่อน โอ้โหเอาจริงอะเนี่ย ไม่ตายนะ มันถึกมากเลยมอทอส ล่างเล่นได้นะเพื่อน น่าจะปิดได้อยู่นะครับเฮ้ย โอเค น่าจะตามมาแล้วแหละ ไม่ได้ โอเคครับไม่ได้นะ โอเคเราขึ้นบนเลย เอ้าอยู่กลางสองนะฮะ โอเคผมว่าได้แหละทีมเรามาแล้ว สวัสดีเพื่อนตันไปหนึ่งที ไปไหนเราไปไหนเราเพื่อนโอ้โหไม่ได้วะผมไม่ได้ฮิวว่ะเพื่อนได้วะ ได้ได้ไงวะ รีบบวกกันต่อเลยถอยเถอะ โอ้มันถึกกว่านะ ถอยเถอะเพื่อน เอาจะเอาใช่ไหมเอา เอาดิโอเคครับฟาดไม่โดนแซ่ไม่โดนนะเราถอยเลย โอ้เกือบแล้วโอ้ใช่เมื่อกี้ผมเข้าไปต่อน่าจะตายว่ะ ได้เพื่อน รอดไหมโอเครอดนะ เฮ้ยแครี่เอาอ่ะโอ้โห เพื่อนโอ้โห รอดไหมนะโอเคยังรอดดู โอ้ยเกือบแล้ว ต่อไปเพื่อนต่อไหม ต่อไหมปลาเอาหน่อยเอาหน่อยว่าขาด ว่าขาดระดับประเทศ เออตามสุดเพื่อนตามสุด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  ตันไปหนึ่งทีดึงมาโอ้โหไม่ตายว่ะโอ้ โอเคผมตาย <laughs> ผมตายว่ะโอ้ยโอเคไม่เป็นไรเพื่อนยังรอดนะฮะ เฮ้ยโอ้โหมันเห็นแน่เลยว่ะ นี่ไงว่าแล้วมันเห็นจริงๆด้วย อืม ตอดไปก่อน ตามเพื่อนตามตามหน่อยตามหน่อยสักคนสักคนสักคน ว่าไงโอ้โหโดนเฉยนึกว่าไม่โดนโอ้เจ็บว่ะ เฮ้ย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 โอ้ทีมช่วยด้วยเพื่อน โอ้ยเกือบตาย โอ้ <laughs> เป้าหมายมันแน่วแน่มากเลยว่ะแม่ง ได้เพื่อนหมดตี้ไหม น่าจะหมดตี้นะเออหมดตี้ไป อ๋อทีมเขาเกิดว่ะเออล่อเขาเกิดแล้วนะ โอ้เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้รู้ว่าดึงไม่โดนเนี่ยผมก็เลยไม่ได้เตรียมมันติไว้นะฮะดึงโดนเฉยเลย โอเค เราต้องใจเย็นๆเฮ้ย ได้เลยเพื่อนต้องได้แล้วแหละมาช่วยแล้ว อติพร้อมโหไม่ได้วะ ถอยเพื่อนถอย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  ถอยเลย เยอะมากเลยนะป่าเราอยู่ป่าอยู่ในป่าอยู่เลยนะครับยังไม่ออกมานะ <laughs> พอขาดเฮ้ย ต่อตัน โอ้โหไม่ได้เหรอตันไม่ได้เหรอเมื่อกี้ ไม่ตายเลยนะมันรอดด้วยนะ จะได้จัด โอเคเราคุมพื้นที่อยู่นะครับแค่นี้เราไม่อยู่นะเพื่อน เล่นยากนะ โอ้โหนึกว่าจะเดินหน้าต่อโอเคครับ ใจเย็นเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน เฮ้ยเอาดิเอาเลย เฮ้ยวอขาดโคตรเอา สักตัว โอ้โห รอดด้วยนะ โอเค เฮ้ยโอ้โหจีน่า สวัสดีเพื่อนโอ้เอา เฮ้ยโดนเฉย <laughs> โดนจ็อกเกอร์เฉยเลยเมื่อกี้ โอ้ยมันเกือบตายเลยนะ แฮร์รี่เราอยู่ล่าง ไม่มีใครมีใจคีปจริงดิ อ๋อเรียบร้อย เก็บเงินคนเดียวรวย เฮ้ยเฮ้ยยีน่าเอาจริงเหรอวะ เพื่อน โอ้โหยีน่าเฮ้ยโอ้ตายวะ โอ้อย่าบอกไม่ โอ้ผมน่าจะตายตาม อืมน่าจะตายตาม ทีม โอ้แล้ว เข้าไปหาเขาทำไมวะเนี่ย เฮ้ยมาแล้ววะ มาเออ <laughs> หมดตีเลย แม่งเอ้ย เฮ้ยไปไหนกันเอ่ย ไปไหนแล้ว เฮ้ยโจ๊กเกอร์ ดึงมา เฮ้ยโอ้โห ตาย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 เพื่อนโอเค ใจเย็นได้ไหมเพื่อนโอ้ยวอลขาดมันโคตรเอาอ่ะมันเข้าสุดเกิน ดูเพื่อนก่อน โอ้วอลขาดวิ่งใส่วิ่งใส่อะไรไม่ดูเพื่อนเลย โอ้โหมีแต่ตัวหนาๆว่ะฝั่งนู้น เฮ้ยถอยเถอะจริง ถอยเถอะ วอลขาด เพื่อน โอ้โหแครี่ วอลขาดถอยเถอะ โอ้โหถอยเพื่อนโอ้ตาย ตายตายตาย เยน่าเพื่อนเออตายกูตายเออ โอ้ตายวะ เมื่อกี้ทีมเราไม่ครบอ่ะไม่น่ารีบเลยเพื่อน ได้ไหมสักตัวหนึ่งโอเคได้ป่าเขา ให้เตะเอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อย โอ้โหไม่ตายโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเม็ดไม่โคตรเอาใจเย็นเพื่อน เฮ้ยแล้วโอ้โหบวกไกลกันละอืม โอ้น่าจะตายแล้ว โอ้โห ดึงมา โอเคแตกหนึ่งโอเคเราจะตายกันหมด เราจะตายกันหมด ถอยเพื่อน เฮ้ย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 ขอโทษโอ้โห ไหววะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหลืมดู โอ้โหตาย โอ้โหแม่ง เมื่อกี้ลืมดูเลย โอ้ยโอเคเดี๋ยวไฮยาเตะไปนะ ความหวังของหมู่บ้านวะ จะจบได้ไหม จบได้ไหมเพื่อน เฮ้ย เอาว่ะไฮยาเตะ มาแล้วว่ะ เฮ้ย โอ้ยเอา เอาเรื่องโอ้แต่คีปไม่มี เฮ้ยโอ้โหเยน่าตัวเปิดเจ้าเก่าเจ้าเดิม เจ้าเก่าเจ้าเดิม โอ้โหดึงไม่โดน ดึงไม่โดนได้ไงวะ ไปไหนไปไหน ตันไป โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ ไปไหนล่ะเพื่อน ใส่เพื่อนเอาต่อเออแหละเออ อยู่ตัวเดียวเออในที่สุด โอ้แรดว่าไงเพื่อน ในที่สุดก็จบสักที โอ้โห ต้นเกมทำอย่างดีเลดเกมเกือบแพ้แล้วเกือบแล้ว วอลขาดอันดับที่เท่าไหร่วะนะ โอ้อันดับที่หกสิบแปดเลยเหรอท็อปร้อยของประเทศว้าว เฮ้ย โอเคครับก็สำหรับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเจอกันข้างหน้าครับ บ๊ายบายครับผมพิว